สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิราภาอุ่นดี วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในบ้านน้อยหลังหนึ่งในป่าใหญ่ คุณแม่ได้สั่งให้หนูน้อยหมวกแดงนำผลไม้และอาหารไปให้คุณยายที่บ้านอีกฟากหนึ่งของป่าใหญ่ หนูน้อยหมวกแดงก็ได้ออกเดินทางไปในป่า และสักพักก็รู้สึกเหนื่อยจึงนั่งพัก ในทันใดก็มีหมาป่าตัวหนึ่ง เข้ามาทำท่าทีสนิทสนมเป็นมิตรด้วย เข้ามาทักทายและถามว่าหนูน้อยจะไปไหน ทันใดที่หมาป่ารู้ จึงได้ทำแผนการเข้าไปที่บ้านคุณยาย กัดกินคุณยายเข้าไป และก็ปลอมตัวเป็นคุณยายเพื่อที่จะกัดกินหนูน้อยหมวกแดงต่อไป เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึง ก็เห็นคุณยายมีหน้าตาที่แปลกไป จึงได้ถามว่า เอ๊ะ ทำไมคุณยายมีจมูกที่ยาวหูก็แปลก เจ้าหมาป่าเห็นว่าหนูน้อยกำลังจะไหวตัวทัน จึงรีบทำท่าจะกัดกินหนูน้อย ทันใดนั้นก็มีนายพรานเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน และนายพรานก็ยิงหมาป่าตาย หนูน้อยจึงได้ร้องขอนายพรานให้ช่วยเหลือคุณยายด้วยการผ่าท้องหมาป่าเอาคุณยายออกมา และนายพรานก็ลงมือผ่าท้องหมาป่าและช่วยชีวิตคุณยายกลับมา หนูน้อยหมวกแดงกับคุณยายก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป